การคัดกรองโรคระบบทางเดินปัสสาวะในหญิงตั้งครรภ์ การติดเชื้อของทางเดินปัสสาวะเป็นปัญหาที่สำคัญและพบบ่อยในสตรีตั้งครรภ์ ซึ่งอาจจะแสดงอาการหรือไม่แสดงอาการของการติดเชื้อก็ได้ ถ้าไม่ได้รับการตรวจรักษาก็สามารถพัฒนาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะให้มีความรุนแรงขึ้น ซึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อทั้งมารดาและทารกในครรภ์ได้ ปัจจัยและสาเหตุของการเกิด 1. การติดเชื้อเอสเชริเชียคอไลหรืออีคอไลเป็นแบคทีเรียที่อาศัยอยู่บริเวณทวารหนักและมีการแพร่เข้าสู่ช่องคลอด อาจเกิดจากการ และไม่รักษาความสะอาดหรือว่าการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งเข้ามายังท่อปัสสาวะและอาจก่อให้เกิดอาการติดเชื้อได้ 2. การเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนที่สูงขึ้น การที่ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนสูงขึ้นในขณะตั้งครรภ์ทำให้ท่อไตตึงตัว ส่งผลให้การเคลื่อนไหวและการหดรัดตัวของท่อไตลดลง ประสิทธิภาพในการดูดซึมกลับลดลง ทำให้ปัสสาวะค้างอยู่ในทางเดินปัสสาวะมากขึ้น อาจทำให้เกิดปัสสาวะลำบากแล้วก็เกิดการติดเชื้อตามมาได้ค่ะ 3. การเปลี่ยนแปลงของมดลูก ในขณะตั้งครรภ์นั้นมดลูกของหญิงตั้งครรภ์จะใหญ่ขึ้น และจะไปกดเบียดท่อกระเพาะปัสสาวะทำให้กระเพาะปัสสาวะเกิดการบิดงอ ขับปัสสาวะออก ไม่ออกหรือว่าปัสสาวะค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะ ส่งผลให้กระเพาะปัสสาวะ แล้วก็กรวยไตอักเสบเฉียบพลันตามมาได้ค่ะ
อาการและอาการแสดง 1. การติดเชื้อของทางเดินปัสสาวะส่วนบน ได้แก่ มีไข้สูง หนาวสั่น ปวดบั้นเอว เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย พบปัสสาวะสีขุ่น หรือสีน้ำล้างเนื้อ 2. การติดเชื้อของทางเดินปัสสาวะส่วนล่าง ได้แก่ ปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะขุ่น ปัสสาวะมีเลือดปน ร่วมกับปวดบริเวณหัวหน่าว กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ เป็นต้น ผลกระทบ ต่อมารดา การติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะจะกระตุ้นให้มดลูกหดรัดตัว ทำให้เกิด 1. การแท้ง 2. การเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด 3. ถุงน้ำคร่ำแตกก่อนกำหนด 4. ติดเชื้อในกระแสเลือด และอาจเกิด septic shock ตามมา ต่อทารก 1. ทารกคลอดก่อนกำหนด 2. ทารกน้ำหนักตัวน้อย 3. ทารกเจริญเติบโตช้าในครรภ์ 4. ทารกตายคลอด 5. ปัญญาอ่อน ดังนั้น การคัดกรองการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะจึงเป็นสิ่งสำคัญในหญิงตั้งครรภ์ เพื่อป้องกันการเกิดการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ และลดภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้น หญิงตั้งครรภ์ทุกรายจึงต้องมีการคัดกรองการติดเชื้อตั้งแต่ต้น หรือเมื่อมาฝากครรภ์ครั้งแรก
การประเมินและวินิจฉัย 1. ซักประวัติเกี่ยวกับการติดเชื้อของระบบทางเดินปัสสาวะหรือระบบสืบพันธุ์ โดยซักประวัติอาการและอาการแสดงของการติดเชื้อ เช่น ปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะเป็นเลือด เป็นต้น 2. การตรวจร่างกาย หากมีปัสสาวะขุ่นหรือปัสสาวะเป็นสีล้างเนื้อ มีไข้ ปวดบริเวณท้องน้อยหรือหัวหน่าว หากกดบริเวณ costovertebral angle จะปวดมาก 3. การตรวจทางห้องปฏิบัติการ ตรวจ urine analysis ผิดปกติจะพบไข่ขาว เม็ดเลือดขาว ตรวจ urine culture ตรวจเมื่อมาฝากครรภ์ครั้งแรก โดยส่งปัสสาวะไปเพาะเชื้อ หากตรวจพบเชื้อแบคทีเรียในปัสสาวะมากกว่า 10 ยกกำลัง 5 Colony Forming Unit ต่อมิลลิลิตร ควรได้รับการรักษาทันที และหากรายที่มีการติดเชื้อที่กรวยไต ควรตรวจซ้ำเมื่ออายุครรภ์ 28 สัปดาห์ การป้องกัน 1. ทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์และเช็ดให้แห้งทุกครั้งหลังขับถ่าย เช็ดจากด้านหน้าไปด้านหลัง 2. หลีกเลี่ยงการสวมเสื้อผ้ารัดรูป แนะนำให้สวมกางเกงชั้นในที่เป็นผ้าฝ้าย 3. ดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 8-10 แก้ว 4. ขับถ่ายปัสสาวะบ่อยครั้งในแต่ละวัน ทุก 2 ชั่วโมง หลีกเลี่ยงการกลั้นปัสสาวะ เมื่อรู้สึกปวดปัสสาวะควรขับถ่ายปัสสาวะทันที 5. รับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน เพื่อเพิ่มอาหารประเภทโปรตีนและวิตามินซี นอนหลับอย่างเพียงพอและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ